สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ช่องใบบัวสดสวยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะ เอ้ย เราไปสั่งของมาเป็นการ์ดของซันสุนะคะ เฉพาะการ์ดนะไม่เอาซันสุด้วย นี่คือคอนเทนต์นะคะทุกคน คอนเทนต์ เราทำเองนะ คอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์ นี่ ของจุกมาก มาเปิดกัน มีสติกเกอร์ด้วย เขาบอกว่าขอบคุณค่ะ เปิดกัน เปิดออกมา ฟังนะ มารีวิวอย่างแรกก่อนเลย อย่างแรกเป็น อย่างแรกจะเป็นสกุชชี่โอรีโอนะ ไม่ slow เลยอะเนื้อมันน้อยเกินไป <coughs> อย่างที่สองจะเป็นถุง เป็นฮาบะสกุชชี่นะคะ นี่ฮาบะสกุชชี่ ไอ้ข้างบนของตกแต่งนะ แต่ไอ้ที่เป็นลูกๆคือเป็นฮาบะสกุชชี่ นี่ ไอ้ลูกๆเป็นฮาบะสกุชชี่ ฮาบะสกุชชี่นิ่มมากเลย ร้านใบบัวสุดสวยนะ ไปซื้อมาร้านใบบัวสุดสวย นิ่มมาก ต่อไปก็จะเป็นการ์ดนะคะ การ์ดของขนมแคมปัสนะคะ แบบนี้เลย มีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด มีแปดอันนะคะ ของ เอ้ย แล้วก็มีสติกเกอร์แปะนะคะ มีสติกเกอร์แปะ แล้วก็มาถึงตัวการ์ดแล้วนะคะ นี่ใบขอบคุณร้านนี้เลย นี่ไงการ์ดซันสุเราสั่ง <coughs> เราสั่งมาเบลไป ใช่มาเบลเปล่า ไม่รู้ นี่แต่มีคำอ่านด้วยนะ แต่กล้องมันเบลอร์อะกล้องเบลอร์อะน่าจะมาเบลแหละ มาเบล มาเบลมั้ง ถ้าเกิดผิดขอโทษด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีการ์ด เอ้ย มีใบใส่การ์ดซันสุนะคะ แป๊บนึงนะ ใส่ก่อน นี่ ก็ใช้ได้นะคะ แต่เราชอบเล่นฮาบะสกุชชี่มากเลย สำหรับคลิปนี้ไปก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ <coughs> ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย